เอาละคนต่อไป คนต่อไป
เออ แหมเพื่อนมาเยอะเพื่อนมาเยอะ
เพื่อนมา
ฮะ
ขอเด็ดๆเลยขอเด็ดๆเลยวันนี้
ฮะ จูบปาก เอ้าไม่มีพี่
แกไปวัดตาใหม่ไป จับมือมองตาสิบวิเอาแบบหวานๆเลยพร้อมนะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยน้องเขารักแกจริงปะวะ พอเข้ามาใกล้ปุ๊บ
ไม่รู้แหละจะทำแล้วดู inner ลึกเหมือนจะเข้าสิง
เอาอิจฉาปรบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
ครับ
เอ
เอาเลย
อ
นะ ฮึ
นี่นี่นี่มีการจับขาแว่นเพื่อมองไปข้างในว่าเป็นอะไร
ฮึ
นวดไหล่เอ
เออ
อนี่ลิ้น
เรือนวดอีกแล้ว เก้าอี้เลยครับเก้าอี้เลยครับนั่งเลย
เออ
เก้าอี้พอใช่ไหมครับ เอาล้อเล่น
โอ้ย โอ้ยไหล่หนาด้วย อ่าด้วยเออ ขออะไร เออขอเออ เอาอิจฉาปรบมือ
ตาเห็นแล้ว
โอเคอะอะไรนะ ขอพร้อมเลยเหรอคะอันนี้ชอบมาแบบเป็นหมู่
โอ้ เอ้ ย
อ่ะเชิญเชิญ
ทำทีเดียวสองคนนะครับ
ทำอะไรครับพี่ฤทธิ์
เอาก็ทำกิริยาในนี้ไง
อ๋อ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 ลูก้
โอ
นี่
เดี๋ยว
อ่าหนึ่งสองหนึ่งหลับตาลุกหลับตาลุกหนึ่งสอง สาม
น้องครับไม่ได้ล้วงถังงูเห่า
เอออ่ะดูก่อนดูก่อนนี่นี่นี่อันนี้อะไรพี่ฤทธิ์
อ่า
ถ่ายรู
ถ่ายรูป
ปเอาอะไรไม่ให้ดูไม่ให้ดูเออถ่ายรูปใช่ไหมกล้องมากล้องมา
มา มาเลยครับ
ขอแบบขอแบบแอคแบบว่าสุดยอดเลยซุปเปอร์ริทเลย
กล้องพลจม
ลอย
ขอบคุณครับ
ยังเล่นอีกเว้ย ไอ้ยี่ยังเล่นด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอิจฉาปรบมือ ลงเวทีลืมตาด้วยลูก
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วสำหรับผู้หญิงคนนี้
ไคลแม็กของเรา
โอ้โห นวดไหล่ครับนวดไหล่
เย้
เย้
อ่ะ
ถ้าทางชีจะเมื่อยว่ะ นวดไหล่เย้
จะเมื่อยทำไม
เมื่อยมาไหล่ป่ะ
มาเลยครับ
ผมว่าเปลี่ยนนว ไหล่ไปเป็นตบเซลลูไลท์ดีไหมครับ
อ่าพี่แฟรงค์ครับ
อะไร
ไปว่าน้อง
อะไรหรอ
จะไปว่าน้องทำไมฝากไม้หน่อยเดี๋ยวนวดสองมือนวดมือเดียว
เออเออ อ่า ฮะ ครับผม อะไร อะไรอะไร อะไรอะไรก็ก็บอกพี่หน่อยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยได้นวดไหล่เลยสบายเลย โอเต้หนึ่งหนึ่งสองสามฮึบฮึบ ก็จับหนักๆสิไม่จับเบาๆจะกระจีหมดเออ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวน้องขาดใจตายเลย อ่า อิจฉาปรบมือ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลพิเศษ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลพิเศษอีกห้ารางวัลเป็นรางวัลกรอบรูปพร้อมลายเซ็นของฤทธิ์